วลานี้ก็คือว่า
เลือกได้ด้วยเหรอ
รีบรีบ
ไม่หนูเอาแต่น้ำมนต์ไม่เอานะ
ไม่
ไม่เอา
เอาใส่ใส่ไว้หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้
รีบรีบเคลียร์ซะ
ไม่เอา
หนีบไว้
เอาเขาเหรอ
เอาแต่น้ำมนต์
บุญกันแม่จะร่วมบุญก็ได้ค่ะ
ไม่เอา
เราร่วมบุญกันเราจะถวายกันถ้าแม่ว่างมานะ วันเสาร์นี้ค่ะเรามีทอดผ้าป่าสร้างห้องน้ำด้วย แล้วก็มีถวายเจียน
ผีมันแอบมาอยู่ในตัวเธอเหรอ
หลวงพ่อ
อธิษฐานขอสร้างห้องน้ำนะคะ
อาบุญไปหายเจ็บหายปวด
กี่บาทก็ได้ใช่ไหมคะ ได้หมดเลยค่ะ ถ้าเจียนแบบก็ได้แล้วก็ร่วมกันขอบคุณค่ะ ถวาย ทำที่ท่านเลยนะ
เอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดหายทรมาน ออกจากร่างนี้ไปให้อิ่มน้ำสำราญไม่มืดไม่บอด ไม่มึนไม่งงแล้ว โชคดีมีชัยเอา เอาบุญเอากุศลนะ
โอ้โห นั่นแหละ ก็มี โรงแรมเลย
อ่าไปได้แล้วออกจากร่างนี้ไปได้เลย
จะเบาไป
เอาบุญแล้วได้ออกบุญได้ได้กุศลแล้วได้บุญได้กุศลแล้วไป
เบาเลยหลวงพ่อ
เบาป่ะ
เบาเลยค่ะ ไอ้แม่ยังจะเบากว่านี้ถ้าแม่มาบอก
เบาเธอมาหนักไอ้นี่เดี๋ย
เริ่มเพียรเริ่มบุญข้างหลัง ใช่ แม่ไปกดมา ยัง นั่นแหละของแม่อันนั้น
พุทธังออกธัมมังออกสังฆังออก เอาบุญเอากุศลแล้วออกจากร่างนี้ไปสาธุเบาโล่งโปร่งนะการบัดนี้ ไปได้ เบาแล้ว
โอเค กลับแม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของเล่นนะ แม่ไปเอาข้างนอกเลยค่ะเต็มเลยไม่เอากี่ขวดก็ได้ เอาเลยค่ะ เอาไปพรมที่ร้านที่บ้านก็ได้นะน้ำมนต์หลวงพ่อ โอเคค่ะหลวงพ่อกลับแล้วค่ะ
เอาบุญแล้ว หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายพิกลพิการหายจากหิวก็หายหายจากมืดบอดโล่งโปร่งเบาหน้าการบัดนี้เถินไป
เอาผสมเติม
ไปได้
ได้เลยค่ะแม่ขวดละขวดไหนก็ได้นะสองสามขวดแม่ก็ได้ค่ะ เอาเท้าหน่อย
ไม่เอา เจ็บ